สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาทำการสอนวิธีการใช้แอป Memento Database นะครับ ตัวแอป Memento Database นะครับที่เราทำการสร้างแอปพลิเคชันขึ้นมานะครับ วันนี้นะครับเราจะมีการยกตัวอย่างบริษัทที่เราได้ทำการสร้างขึ้นมานะครับ จะเป็นบริษัทนำเข้าเกี่ยวกับผลไม้ครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้เรากดไปที่ Edit Library ครับ ตัว Edit Library นะครับที่เราสร้างขึ้นมาจะมีตัว field ตัว field กำหนดที่เราได้ทำการกำหนดขึ้นมานะครับ ก็จะมีตัวหนึ่งที่เป็น title นะครับ เราจะใช้เป็นตัว text ครับ ชื่อบริษัท Supplier เนี่ยนะครับ เราก็จะใช้ text ครับ ชื่อผู้ขนส่งนะครับคนขับรถเนี่ยเราจะใช้ text เหมือนกันครับ แล้วก็ตัวทะเบียนรถเองเราจะใช้ text ครับ ตัวต่อมานะครับจะเป็นตัวหมวดสินค้าที่เราจะเลือก field ที่เป็น single choice list ครับ ซึ่ง single choice list ที่เราได้ทำการสร้าง item ขึ้นมาเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นมะละกอชิ้นแช่สารครับ แกงสับปะรดแช่สารครับ ต่อมาจะเป็นสับปะรดชิ้นแช่สารแคนตาลูปลูกสดนะครับ มะม่วงชิ้นสไลด์มะม่วงลูกสดครับ ต่อมานะครับ น้ำหนักสินค้าสุทธิเนี่ยนะครับ เราจะใช้เป็นตัว real numbers ครับ ตัว real number นะครับ ที่เราได้ทำการสร้างขึ้นมานะครับ เราจะใช้ตัว units of measure นะครับ เป็นตัวกิโลกรัมครับ เพื่อที่จะให้ตัวเลขที่เราสร้างขึ้นมาแล้วหยอดเข้าไปเนี่ยนะครับ มีหน่วยออกมาเป็นกิโลกรัมที่เห็นได้ชัดครับ ส่วนตัวต่อมานะครับ วันที่สั่งสินค้าเราจะใช้เดทครับ วันที่กำหนดส่งสินค้านะครับ เราจะใช้เดทครับ สถานะการจัดส่งสินค้าเนี่ยเราจะเลือกเป็นตัว boolean ครับ ต่อมานะครับ ระยะเวลากำหนดส่งสินค้านะครับ เราจะใช้เป็น calculation ครับ ตัว calculation นะครับ ที่เราได้ทำการ expression นะครับ เราจะเลือกฟังก์ชันเป็นตัว date diff ครับ และเราจะใส่ตัว field ที่เป็นวันที่สั่งสินค้ากับวันที่กำหนดส่งสินค้าเข้าไปครับ ต่อมานะครับให้เรากด save ครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็จะขึ้นตัวข้อมูลนะครับ ข้อมูลที่เป็นตัว Supplier บริษัทที่ว่าส่งสินค้าให้กับเราครับ ต่อมานะครับ เราจะทำการสร้างนะครับ สร้างทดลองนะครับ บริษัท Supplier นะครับ ที่ทำการส่งผลไม้ให้เราครับ อันดับแรกนะครับ ตัว title นะครับ ให้เราใส่ชื่อเข้าไปครับ ต่อมานะครับ ให้เราใส่ชื่อบริษัท Supplier ครับ ต่อมานะครับ ชื่อผู้จัดส่งครับ ให้เราใส่เป็นชื่อผู้จัดส่งแล้วก็คนขับรถครับ สามารถใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ ทะเบียนรถครับ ต่อมานะครับ หมวดสินค้าที่เป็น Single Choice List นะครับ เราก็สามารถเลือกขึ้นมาได้เลยครับ ต่อมานะครับ ให้เราใส่น้ำหนักสินค้าสุทธินะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ ขั้นตอนต่อมาให้เราเลือกวันที่สั่งสินค้าครับ ผมเลือกเป็นวันที่ 11 นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ ให้เราเลือกวันที่กำหนดส่งสินค้าครับ ผมจะเลือกวันที่กำหนดส่งสินค้าเลยนะครับ เป็นวันที่ 20 ครับ หลังจากที่เราเลือกวันที่กำหนดส่งสินค้าเสร็จแล้วนะครับ ระยะเวลากำหนดส่งสินค้าก็จะเด้งขึ้นมาทันทีเลยครับว่าเป็น 9 วันนะครับ ภายในระยะเวลา 9 วันนะครับ หากเขาทำการส่งสินค้าให้เราสำเร็จนะครับ สถานะการจัดส่งสินค้าเนี่ยเราก็จะติ๊กขึ้นมาครับว่าได้ทำการจัดส่งสินค้าให้เราแล้ว หากทางบริษัท Suppliers ยังไม่ทำการส่งสินค้าให้เรา แต่ยังอยู่ในระยะเวลาที่กำหนดนะครับ ให้เราปิดไว้ก่อนครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรากด Save ครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะขึ้นข้อมูลบริษัท Supplier นะครับ ที่เราได้ทำการสร้างฐานข้อมูลมาจากแอป Memento Database นะครับ ขึ้นมาตามดังในคลิปนี้เลยครับ ที่ว่าเราเปิดให้ดู หากบริษัทไหนนะครับ Supplier ไหนนะครับ ที่ว่าทำการจัดส่งสินค้าเสร็จแล้วเรียบร้อยเนี่ย ตรงสถานะการจัดส่งนะครับ ก็จะขึ้นสถานะว่า yes นะครับ ส่วนบริษัทไหนที่ว่ายังไม่ส่งไม่สำเร็จนะครับ ก็จะขึ้นว่า no ครับ ทางนี้ก็ต้องขอขอบคุณด้วยครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ